Scratch
ใครจะเก็บคุณเม้นกับผม
แล้ว
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
ไปละรอ
ยิงให้
โดดมา เก็บเลยไหมเก็บได้ไหม
Upload secure.
โอเค
โอเค
Coordinates are marked on your tac map.
ป่า
Secure all incoming radioactive
ดูให้นะแต่ท่าเลย
แล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
อุ้ย สองตัวสองตัวคุณยุ
โอ้ย
กูไม่งัดไม่งัดไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอ้ย
โทษครับโทษครับ
ผมเป็นคนละตี้ด้วยเหี้ย
โทษทีครับ
เออเออโอ้แล้วโหลดแม่งเยี่ยมาก
Stand by for redeployment.
ใส่ท่าใส่ท่า
ตัวนึงข้างล่างแต่ท่านั่นครับผม
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ผมพยายามตัดบอลเปิด
ต้องโชว์นะ control นี้เดือดเดือดแล้ว
แต่ว่าวงน่าจะมาทางนี้นะวงน่าจะมาทาง factory นะวงกินน้ำ
5 วิ
ผมจะพยายามลงไปหาของนะ
control เต็มเลย
ไปอยู่ฝั่งไหนนะเอาอยู่ฝั่งนู้นหน่อยนะจะไม่มีกล่องหรอ
UAV is exiting the AO.
control เยอะนะครับ
ใช่ครับ
ไม่อยากเข้าไป
ดูเอาไงเนี่ยเราไม่ทันเลย
จะยัดเหรอจะยัดก็ได้เอาได้
ไม่รู้นะ
ไปเอา
เราไม่มีกล่องให้เก็บเลยอะ
อืม
ต้องตามมันต้องตามมันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
ผมเราวิ่งได้
แล้วเวลาใจนี่จะใส่ท่าหรืออะไร
Got gas moving in.
สโมกไปก็ได้นะ
ไปไปไป
ระวังระวังไอ้นี่นะระวังบันได
Good kill.
ไม่เต็ม
Squad on your tac map.
ปาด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 ได้ปาดได้ปาดได้
We located the rest of them.
แล้วมีคนลอยมานะมีคนลอยมานะมีคนลอยมานะดี
All squad members.
น่าจะอยู่ข้างบนซ้ายผม
มีคนมามีคนมาคนมา
ข้างล่างข้างล่าง
กดอ่อนแล้ว
นะครับมี
ข้างล่างตัวหนึ่งครับ
สวยคุณเอิร์ธดาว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 เดี๋ยวเข้าไปปาด
จะตาย
ไปปาดคอ
ไอ้เหี้ยแม่งกดตาย
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
แล้วตรงผมตัวนึง
สวย
มีสองตัวมีสองตัวดาวมีสองตัวดาวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
อุ้ยอ๋อมันออกเหรอออกมันออกมันออก
เรือมีคนเหลือห้าตี้เหลือ
3 นาที 3
อยู่
ห้าตี้
นาทีได้
อยู่ ผมไม่อยาก
ผมซื้อได้นะผมซื้อก่อนไหมผมซื้อก่อนไหมผมตังค์ผมมีนิดนึงอ่ะ
ลงเรือมานะขึ้นมานะอยู่แถวปืนใหญ่อะ
เอาซื้อก่อนเพื่อลดหน่อยไหม
โอ้โหเยอะเยอะ
ทันปะคุณยูอะไร
เท่าไหร่2 นาที3 นาทีเองพอว่ะ
สองนาที
ไปข้างในหน่อยครับอันนี้มันขอบวงอะมันขอบวงเกิน
ได้ครับ
Enemies are dropping into the area.
อุ้ยเนี่ย flash sale นะมี
Watch the skies.
เฮ้ย
คนลายชาร์จ
เซลไฟเซลไฟ
Fire sale active.
เซล
เจ
Buy station prices have been
อซื้อก่อนเลยซื้อ ก่อนเลย
ซื้อนะผมซื้อนะ
reduced.
ซื้อเลย
ได้ซื้อเลยซื้อเลย1 นาที1 นาทีครึ่งหนึ่งสองจะหมดแล้วจะหมดแล้วหนึ่ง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 
หมดแล้ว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 
หนึ่ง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 จะครบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้ว
ตังหมดแล้ว
ตั้งหมดแล้วใช่โอเคผมซื้อต่อผมซื้อต่อผมซื้อต่อ
30 วิ20 วิ10 วิหมดหมดหมด
พอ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 
เปิดอยู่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 
All right, beryllium delivery's dropped.
คุณยุทธหลัง
ผมยิงตรงนี้ผมยิงตรงนี้
Get to it.
เออ
TAC map will have the coordinates.
ได้ได้
มีคนนะมีคนนะคุกมันเอาเราได้นะ
มีคุกมองอยู่คุกมองอยู่
ซ้ายซ้าย
เ
Resurgence is about to
ล้มล้มล้ม
ก็บไว้เนี่ย
end. Make it count.
นี่ลงมาเนี่ย
ตรงนี้แม่ง
Friendly UAV entering area.
ผมเก็บ
เก็บไว้นะ
เดี๋ยว
ซื้อได้อีกไหมซื้อเก็บซื้อ
ซื้อ
ใคร
Beryllium's locked down.
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มีตังค์ซื้อก่อน
Neptunium inbound.
ขอบมีนะขอบมีคนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Heads up, your location's being broadcast to enemy operators.
เฮ้ยกระสุนหมด โอ้
อุ้ยโอ้
Stay frosty
โหกู
โห
out there.
ไม่
อะไร
Enemies dropping into the AO.
10 นาที
Your squad mates redeploying.
9 นาที
Well done.
เฮ้ยพี่คุณดูหลังให้ผมหน่อยดูหลังให้ผมหน่อยโอ้
Gas is inbound.
นะโอ้โหคนเยอะเลยคนเยอะมาแล้วมาแล้ว
ผมบอกส่ง ผมซื้อ ไปคุณเอิร์ธไป
อยู่ผมไอ้เหี้ยมัน
มาถอยมาถอยมา
คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธซื้อก็ได้นะ
ยัดผม มันยัดผมมันยัดผม คุณเบนซ์ข้างหลังนะ
ไม่ได้ผมซื้อผมซื้อได้ไหม
All right, your squad's in the safe zone.
มีคนยัดผม อยู่ในห้องอ่ะ
ซื้อก่อนอย่างเดียวนะก่อนซื้
ก่อเล็กนะก่อเล็กพอนะครับ
เออซื้อก่อนเดี๋ยว
ได้ก่อนเลยผมซื้อก่อนเลยผมซื้อก่อนเลย
Ah, fire sale's done.
หมดละหมดละหมด ละ ผมเริ่มละผมซื้อไปเรื่อยๆนะผมซื้อไปเรื่อยๆนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณเบนซ์ช่วยด้วยเอาเลยครับเอาเลยเลย
ดาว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 
ใส่ท่าใส่ท่า
ไป
ขอบครับขอบครับ ผมก็รีบเปลี่ยนในสุด
มีเซลตรงนี้มีเซลครับ
ผมเก็บไปละ
ผมตั้งหมดละตั้งหมดละตั้งหมดละเหลือ4 นาที
ผมซื้อต่อ
อ๋อรวมตังค์ได้ไหมผมทิ้งตังค์ให้แล้ว
อ่ะผมให้ เหลืออยู่30
ครับ
แล้ววงมันจะขยับไหมครับเนี่ย
3 นาที
อุ้ยโอ้โหเยอะที่ผาย
ลอง
Be advised, Resurgence is no longer
ขยับมีคนอยู่ บนดักอยู่
ขยับขยับขยับ
active. This is for keeps.
ป่า เข้าไงดีครับ ฉีกซ้ายเข้าเหรอ
ใครไม่มีหน้ากากมั้งครับไม่มีหน้ากากเดี๋ยว
ต้องเล่นต้องเล่น
ผมมีหน้ากาก
ทิ้งให้
เมื่อกี้มีตัวอยู่หน้าผมอะ
ผมมีหน้ากาก
นี่นี่นี่
ในคุกมันรอยิงเราอยู่อะ
ใช่ เราต้องฉีกไป
เราเข้าบ้านไหมล่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาบ้านขวานะบ้านขวานะบ้าน
จัดการไหม
ได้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 
เขามีคนโอ้โหเยอะ
ฉีกเข้าไปนะไปแล้ว
ไม่
อุ้ยคน
ดูดิ
หนีเลยหนีเลยหนีเลยครับหนีเลยหนีเลย
โอ้โหเยอะ ไม่มีสโมกเลยว่ะ
ผมเซลได้เล่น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 คุณเนิร์ดคุณเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย
ลอยมาลอยมาลอยมา
นี่
เล่นเลยเล่นเลย
ถอยมาถอยมา
ได้
มีสโมกไหมมีสโมกไหมมีสโมกไหม
ไม่มี
แต่ชุบไปอยู่รอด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 ถอยแล้ว
ผมฉีกขวานะ
ตายไม่อยู่ตายไม่อยู่ตายไม่อยู่
ผมว่า
ได้ไป
ฉีกดีกว่าฉีกมา
ฉีกมา
มันเห็นมันเห็น
ขวาเนี่ย ฉีกขวามาได้ครับเลาะหินมา แล้วก็ไป เข้าโรงงานอะ
Get your squad to the safe zone.
ผมเก็บกล่อง
No one gets left behind.
ไปก่อนเลย ไปก่อน
โอเคไปเล่นโรงงานข้างล่างนะคุณยุทธ
ไปเลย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 เดี๋ยว
ได้แฟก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 โอเค
ผมแม่งไม่มีที่อะไรให้เก็บเลยอะ
อืม ผมแม่งยิงใต้ตูด มีคนมามีคนมามีคนเข้า
มีคนมามีคนตามมามีคนตามมามีคนตามมา
ได้ครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
ดาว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 แล้วดาวแล้วดาว
เรา ใส่ ท่าไปได้ปะใส่ท่าไปได้ปะ
ฝาดคอนะเดี๋ยวคุณเดินใส่นะเดี๋ยวคุณเดินใส่
ดูให้ดู
ต้องมีสโมกต้องมีสโมกก่อน
โอ้ย
ได้
โอ้ย
ถือเข้ามา
ใส่แล้วผมใส่แล้ว
ได้
ไม่เราไม่มีสโมก
ใส่ท่าใส่ได้ใส่ท่า
เหลือ50 วิ50 วิ50 วิ
ใส่ท่าใส่ท่าดูได้ขโมยได้ดูได้ขโมย
ดูอยู่ดูอยู่
ไปเลย
ใส่
ดูอยู่ดูอยู่
ไปเลย
ท่าใส่ท่า
smoke ให้ smoke เดี๋ยวผม
ข้างบนจะดาวข้างบนจะดาว
smoke
ได้ไปได้ไปได้
มันชุบน่ะ ผมใส่นะ
เดี๋ยว
Enemy soldier incoming.
มีคนลงมีคนลงนะ
ไอ้เหี้ยไม่ตัดกระสุนวะ
นี่มีกล่องกระสุนนะเก็บได้
เข้าหัวแล้วแหละ
Heads up. New materials drop.
ลูกแก้วตกอ่ะ
ตรงนี้ไม่ค่อยดีนะเราต้องขึ้นข้างบนอ่ะ
Move to the safe zone.
ลูกแก้วตกลูกแก้วตกสโมกเนี้ยสโมกเก็บผมเก็บเอง
ผม smoke ผม smoke ผม smoke
มีคนนะมีคนนะมีคนนะ
เออ cover มา cover มาก็ได้
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มีคนอยู่บนหลังคาเราแบบ
หลังคาบ้านประภาคารครับระวังนะระวังนะ
อยู่ดูอยู่ดูอยู่
สวยครับสวยสวย
เออ
Material secure. Stand by for follow-on
ระวังถอยลงข้างในถอยลงข้างใน
หากล่องเปิดเลยครับ ทันปะวะ
ผมวางลูกแก้ววางนะผมวาง
เออใครยัดวะ
นี่ใครปลาแล้วมาแล้ว
ได้เพื่อน ลูกแก้ววางลูกแก้ววาง
อ๋อ
เอาลูกแก้วโยนไปใช่ไหม
ลูกแก้วไฟฟ้า
ไม่เวลาไม่เดินนะเวลาไม่เดินนะ
พอมี
เฮ้ยคนมาคนมา
ต้องถือคุณยุทธต้องถือนะ
ดาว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 
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษ
เอา
ผมไฟฟ้าช็อตอะ
ไม่เป็นไร
เงินครับเงิน
เออ
ผมถือสองลูก มันต้องถือไว้อะไม่งั้นไม่
เฮ้ยคนมาคนมา
Head to the safe zone.
เล่นแล้วเล่นเลย
อ๋อไม่เดินเหรอ
มันต้องถือไม่อย่าอยู่ใกล้ผมครับ
Enemies dropping into the AO.
หรือว่ามันติดหมดทุกคนวะ
ติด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 ทุกคนทุกคนติดทุกคน
แย่ นี่ตลกว่ะ
โดนไฟดูด โดนไฟดูด
มันลอยหนีมันลอยหนีข้างบนข้างบนข้างบนใช่ปะ
เฮ้ยมันมานะ
ไปลองไฟนะ
อยู่ผม
โอ้โอ้สโมกเลยนะสโมกเลย
อุ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ไม่ได้โทรไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมันโอ้โหเหี้ย ไม่มีสโมกไม่มีอะไร
โอ้โห กระบอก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 
อุ้ย
กระบอกกระบอก
โอ้ยข้างล่างครับข้างล่างข้าง ล่าง
Home to win.
คุณไม่ต้อง
ไม่ทันหรอ
ได้ปะ โอ้ยนิดเดียว
ไม่มีเราไม่มีสโมคเข้าใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยรถ
มีหน้ากากอยู่ตรงนั้นอะข้างหลังลูกแก้วสองลูกครับ
มีหน้ากากนะ
มี
มีอะไรกันผมมีอะไรกัน
เก็บลูกแก้วนะครับสองลูก
มองไม่ทันนะ
ทันปะ
น่าจะไม่ทัน
มองไม่ทัน
ผมเอาไม่ได้ผมเอาไม่ได้
ไม่ทันว่ะ โอ้ไม่ทัน
อีกบินซุกแก้ไม่ได้เฮ้ย
สละสละ
Bomb disarmed. Our objective's compromised.
ไม่ทันอ่ะไม่ทัน
Last chance, soldier.
ไม่ทันนะเฟยเสีย แล้ว
Kill or be killed.
ถือว่าดีครับดีดีแล้วนะ
โคตรสู้ชีวิตเลยอ่ะแต่ว่า
ไอ้เหี้ยสโมคไม่มีเลย
ได้
มันได้เก็บมา ไอ้สัตว์หาแล้วศพไม่เจอ
2-2อ่ะ2-2
เมื่อกี้มาได้ไอ้นั่นพอดี มาได้ไอ้ตัวนั้นแหละเลยได้ตัวสองไอ้เอ้ย ไม่ทัน
Swarm of spy drones down there. Clean them up.
แต่ว่าบนมันเสียบเรา
อุ้ยกระบองกระบองได้กันแล้ว โคตรเกลียนเลย แล้ว
สวยคุณเบส
เรียบร้ อย
เราไม่เสียเราไม่เสีย
Way to get it done.
แล้ว